เราทำเหมือนกับว่ามันจะไม่แข็งแรงแต่ท่านก็เห็นแล้วนะครับพอเราใส่ดินเนี่ยเสื้อที่เราใส่ไว้นี่มันก็ไม่ขยับไปไหนนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำตัวนี้นะครับผมจะอธิบายข้อดีของมันก่อนเลยนะครับอันดับแรกคือท่านไม่ต้องก้มให้เมื่อยนะฮะบางท่านที่ มีปัญหาเรื่องของปวดเข่าปวดเอวเนี่ย อันนี้ช่วยได้เลยนะครับปลูกผักเราปลูกกันบนดินเนี่ยเราก็ต้องนั่งหรือไม่ก็ต้องก้มมันจะปวดเอวพอเรานั่งนานๆเราลุกเนี่ยบางทีเนี่ยหน้ามืดได้นะครับถ้าท่านต้องการที่จะปลูกผักระดับสูงๆแบบนี้ท่านจะต้องไปจ้างเขาเชื่อมโครงเหล็กมานะครับกลายเป็นเรื่องที่มันยุ่งยากมันไม่ได้จบที่เรานะฮะต้องไปบอกขนาดเขาต้องไปบอกความสูงไม่รู้ว่าเขาจะให้เหล็กหนาเหล็กบางมาสารพัดเรื่องเลยนะครับแต่สำหรับอันนี้ท่านสามารถทำเองได้คนเดียวเลยที่มันแกว่งได้ขนาดนี้เพราะทุกจุดยังไม่ได้ทากาวไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นผมทำเพื่อถ่ายคลิปให้ท่านดูนะครับแต่ถ้าเวลาท่านทำจริงเนี่ยมันก็จะแน่นเพิ่มขึ้นกว่านี้เยอะมากนะฮะแต่ถ้าท่านทำ ขาให้มันสั้นลงไปอีกต่ำกว่านี้อีกการแกว่งก็จะมีน้อยมากนะครับท่านใช้โครงเหล็กมาทำแบบนี้ ไม่นานเหล็กมันก็จะผุเพราะว่ามันอยู่กับความชื้นตลอดแต่ถ้าพอเราใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ย ท่านรดน้ำได้เต็มที่ไม่ต้องไปห่วงแล้วนะครับเรื่องของมันจะผุจะเปื่อยจะเป็นสนิมแล้วก็พวกเสื้อยืดเก่าๆเหล่านี้ถ้าไปซื้อแบบของที่ยังดีอยู่เลยตามตลาดนัดหรืออะไรมันแค่ตัวละสิบบาทเท่านั้นนะครับแต่มันสามารถรับดินได้ห้าถุงหกถุงได้สบายๆนะครับถ้าท่านต้องการที่จะปลูกลงในกระถาง ท่านจะต้องซื้อกระถางหลายบาทเลยนะครับเพื่อที่จะปลูกให้ปริมาณมันได้เท่ากับอันนี้ราคาของกระถางสองใบก็ไม่ถูกแล้วนะครับก็พอๆกับอันนี้แล้ว แล้วก็หัวใจสำคัญเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะขังน้ำมันได้ป้องกันศัตรูผักของท่านได้สารพัดชนิดเลยซึ่ง กระถางทำแบบนี้ยากนะถ้าเราทำเป็นโครงเหล็กเสาเหล็กท่านมาแช่น้ำแบบนี้มันอยู่ได้ไม่นานก็ผุเปื่อยหมดแล้วนะครับแต่ท่อ พี วี ซี อยู่กับท่านได้เป็นสิบ สิบปีนะฮะ นี่นะครับพอเราได้เสื้อมาแล้วคราวนี้เราจะตัดความยาวของท่อเท่าไหร่ท่านเอาวางในแนวนี้นะ ผมวัดตัดความยาวแค่นี้นะครับแล้วก็แบ่งครึ่งหรือท่านจะเอาสั้นกว่าเสื้อนิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราสามารถปรับระดับขยายมันได้ท่อที่ท่านจะซื้อเนี่ยคือเอาความหนา นี่นะฮะขนาดความหนาตรงนี้นะครับ แปดจุดห้า นะฮะผมให้ท่านดูท่อสองขนาดนี้ท่านดูนะครับด้านนอกเนี่ยเวลาเรามาต่อกันแล้วนี่คือขนาดเท่ากันเป๊ะเลยท่านจะเห็นว่าความหนาข้างในมันจะไม่เท่ากันความหนาข้างในของ แปดจุดห้า นี่คือท่อขนาดสี่หุน ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้พอดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่อ ความหนา สิบสามจุดห้า ท่อสี่หุ่นใส่ไม่เข้านี่นะท่อ พี วี ซี เนี่ยเขาทำด้านนอกให้มันเท่ากันตัวบางก็จะได้ช่องที่มันเยอะกว่าตัวหนาช่องก็จะตีบเข้ามานะครับฉะนั้นเวลาท่านซื้อบอกเขาว่าความหนาขนาด แปดจุดห้า นะฮะเห็นไหมครับต่อให้ท่านตัดท่อมาสั้นเราก็ยังสามารถที่จะยืดได้ข้อต่อสี่ทางฉากแบบนี้ ชิ้นหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับท่านซื้อมาสี่ชิ้นนะฮะอันนี้ทั้งหมดเนี่ยผมใช้ขนาดหกหุ่นนะครับสี่หุ่นเนี่ยคือเศษท่อที่เราจะเอามาต่อนะฮะเพื่อต้องการที่จะขยายท่านก็เอามาต่อแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านได้มาสี่ชุดแบบนี้ครบแล้วนะครับตอนนี้ผมใส่ตัวตัวในเข้าไปก่อน นี่นะผมเจาะแขนเสื้อให้เป็นรูนะครับ เข้าไป ใส่ตรงไหล่มันเช่นกันนะครับ ก็ใส่ตัวต่อ ตัวข้อต่อนะครับ นะ นะครับ ผมตัดความยาวตามความเหมาะสมเลยนะฮะเวลาเราทำงานเราดูต้นไม้เราปลูกต้นไม้เราไม่ต้องนั่งอีกต่อไปนะครับ ใส่ขาลงไปได้เลยนะครับ ส่วนของท่อที่ท่านจะเอามาใช้ทำเป็นขามันเนี่ย ใช้ความหนา สิบสามจุดห้า ได้นะครับใช้ท่อหนาๆเลยไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้มันเป็นการรับน้ำหนักที่เขาทำท่อออกมาด้านนอกเท่ากันหมดเวลาเขาใส่ข้อต่อมันจะได้ลงกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแต่ข้างในเนี่ยความหนามันจะไม่เท่ากัน แขนมันเราก็พับเข้ามาแบบนี้นะฮะของตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วก็พับเข้ามาให้มันเรียบร้อย คราวนี้พอเราใส่ดินเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ล็อกติดอยู่แล้วนะฮะ มันอยู่แบบสบายๆนะครับ แล้วก็อันเนี้ยที่ท่านดูว่ามันแกว่งบ้างเป็นเพราะว่าผมยกสูงนะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องตัดสูงขนาดนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนของตรงนี้นี่คือท่อ พี วี ซี ก็ได้ ท่านก็ทำโค้งเข้าสองด้านก็สามารถที่จะคลุมมันได้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับดูนะ ผมให้ท่านดูความลึกของดินที่เราสามารถใส่ได้นะครับ นี่นะครับ ท่านดูนะฮะ เราสามารถใส่ได้มิดพอดีเลย พอขามันสั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยแกว่ง นะครับ แล้วก็ในอันนี้ผมทำมาหลายรุ่นปลูกมาหลายชนิดแล้วนะครับ ถ้าท่านต้องการ ความแฉะมากหน่อยก็ หาแผ่นยางแบบนี้นะครับ แล้วก็มายึดด้วยสกรูธรรมดาแบบนี้เลย ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการให้มันแน่นกว่านี้ก็เอาด้ายมาเย็บมันหน่อยก็ได้นะครับ แต่จริงๆคือไม่ได้จำเป็นเลย แค่เราใส่ประสานกันสองตัวแค่นี้ก็คืออยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกมุมมันก็จะดูเรียบร้อย จบนะฮะ ที่ผมต้องตัดแบ่งครึ่งก็เป็นเพราะว่าอนาคตอีกนานเลยที่เสื้อตัวนี้มันจะเปื่อยผุไป เราก็สามารถที่จะถอดออก แล้วก็ใส่เสื้อตัวใหม่เข้าไปง่ายๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปตัดท่ออะไรแล้วนะครับ แล้วก็ในจุดนี้เราก็ทากาวไว้ได้เลย แต่ถ้าเป็นผ้าเป็นผืนหรือผ้าขนหนู ท่านจะต้อง มา บีบหนีบปากมันไว้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะอัดดินลงไปได้อีกเยอะเลยเห็นไหมครับ อันนี้ผมใส่ดินมันยังหลวมอยู่ เห็นไหมฮะ นี่ท่านดูนะครับ เราสามารถอัดดินลงไปได้อีกเยอะขนาดนี้ คลิปนี้ผมก็จบไปเท่านี้นะครับ ฝากท่านช่วยกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ